โอ้ มาแล้วพี่น้องปลานิลคลองห้าคลองหลวงครับผม ตัวงามครับโอ้สุดยอด สวัสดีครับพี่น้องแล้วก็สวัสดีไปยังน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเปิดหมายใหม่ด้วยครับเด้อ หมายนี้ก็จะอยู่คลองห้าคลองหลวงครับผม สำหรับ หมายนี้ครับผมบ่เคยมาลงเจ้าเถื่อครับคลองห้าเนี่ยบ่เคยมาลงเจ้าเถื่อครับ พอดีเห็น หน้าไก่ฟิชชิ่งนะครับเพิ่นแนะนำมาเพิ่นเคยมาตกครั้งหนึ่ง ก็เลยมื้อนี้ก็เลย ลองตามเพิ่นมาลองเบิ่งครับ สำหรับจุดที่ผมมาลงมื้อนี้ก็ มันจะมีป้ายเขียนอยู่นั่นว่า สถานี ส่งเครื่องกระจายเสียงแห่งประเทศไทยประมาณนี้นะครับผมเนี่ยจุดที่ผมลงก็คือมันจะมีป้ายอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับจุดนี้เขากับเคยมาลงจักเถื่อครับ กลับมา ลองรุ่นเบิ่งครับว่าไม้ใหม่ของเขาเมื่อนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ก่อนอื่นเดี๋ยวเขาไปเบิ่งสภาพไม้เมื่อนี้กันก่อนครับผมว่าสภาพไม้ของเขาเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมสภาพไม้กันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง สภาพไม้ของเขาเมื่อนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมนี่ ข้างหน้านี่โล่งลึ่งเลยครับบ่มีหญ้าบ่มีผักตบบ่มีหยังเลยครับครั้งนี้มันเป็นสะพานทางมอเตอร์ไซค์ขับครับผม สภาพไม้เขาก็ประมาณนี้ครับ สังเกตว่าเบิ่งครับ ห้อยคราบน้ำเนาะ น้ำลดลงเยอะขนาดเลยครับผม โอ้ ทางจักสิเป็นอะไรบุครับมื้อนี้ ก็เห็นห้อยน้ำลดเยอะขนาดเลย ตอนนี้ผมก็เตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เพราะว่าเขามาก็เที่ยงกว่าแล้วเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มลงเบ็ดชุดแรกกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง15 นาทีครับพี่น้อง กลับมาตามรุ่นตามเชียร์กันครับว่าการมาเปิดหมายใหม่ของเขาเมื่อนี้จะมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับผม กำลังลงเมื่อกี้พี่น้อง เต็มแรกมาแล้วครับผมปลาตะเพียน อ๋อเอาเลือกกันต่อครับผม โอ้ยปลาตองพี่น้อง โอ้เซ็งละ ปลาตะเพียนสองตัวสองคันกินพร้อมกันเลยครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ปลานิลมาแล้วลงมา โอ้ งามเลย โอ้ มาแล้วพี่น้องปลานิลคลองห้าคลองหลวงครับผมตัวงามเลยโอ้สุดยอด ปลานิลแต้มสองพี่น้องกำลังกินข้าว โอ้แต้มสองปลานิลครับผมแต้มงามเลยคนกำลังกินข้าวปลากินเหยื่อโอ้สุดยอด ของแท้ โอ้ เห็นไหม โอ้โห ปลานิลแต้มสามเอามาแล้วพี่น้องโอ้ ของหาของหลวงก็มีแต่ไส้งามๆนี่พี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดไส้งามๆเลยครับผม เสียงไหลพี่น้อง ลุดไปต่อหน้าต่อตาเลยริมฝั่ง ปลานิลน้อย เสียงไหลพี่น้อง ครับ โอ้ ปลานิลไม่เต็มครับพี่น้อง ได้ทั้งปลานิลได้ทั้งปลาตองมาทีนี้โอ้สุดยอด โอ้แถวนี้ปลานิลไส้งามอยู่ครับผม ได้มาตัวนี้กับตัวที่สี่แล้วปลานิลเลยมีแต่ไส้งามๆเลยครับผมเมื่อกี้ก็ลุดไปตัวหนึ่งแล้วครับผมโอ้สุดยอดครับผมหมายนี้สุดยอด โอ้โห มาอีกแต้มครับพี่น้องปลานิลอู้ใส่งามๆเลยครับแถวนี้นะโอ้สุดยอดสุดยอดครับผม มัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 20 นาทีแล้วครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่าหลังจากเขาลงเบ็ดไปชั่วโมงหนึ่งก็โอ้ ก็ได้มาอยู่น่าจะ 7-8 แต้มครับผมก็ถือว่าโอ้ ไม้ใหม่ของเขาเมื่อนี้ถือว่าเด็ดสุดยอดเลยครับพี่น้อง ป่านนี้มีแต่ไส้งามๆเลยครับผมแถวนี้โอ้ มาเปิดหมายใหม่เมื่อนี้ครั้งแรกถือว่าประทับใจเลยครับผมเพราะว่าปลานิลไส้งามๆเลยครับอาจจะกินห่างๆหน่อยแต่ว่าไส้ดีครับผม ถ้าเกิดไส้นี่นะโอ้ตกได้ทั้งวันครับผมถ้ามันกินนะโอ้ถือว่าเด็ดเลยครับเรื่องหมายนี่เดี๋ยวกันลุ้นกันต่อยาวๆครับผม ว่าจะมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่าครับผมสำหรับหมายใหม่หมาย ของเฮาเมื่อนี้ก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม โอ้ มาอีกแต้มครับพี่น้องโอ้ จุดนี้หมายนี่มีแต่ปลานิลไส้งามๆเลยครับผมจะแต้มนี่อะไรแล้วบอกโอ้โห มีแต่ไส้งามๆเลยครับพี่น้องโอ้สุดยอดเด็ดเด้อหมายนี่ครับผม ปลาตะเพียนหลักที่แต่ย่ำไหนบ่ฮู้ครับพี่น้องเส้นงามอยู่ครับผม เฮ้ย มาแล้ว โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ยหมายนี่ ปลานิลไส้งามเลยครับผมโอ้สุดยอดอีหลีครับผมสุดยอด โอ้ยมาอยู่ โอ้ย โอ้ยเซ็งไหลพี่น้องเอ้ยวัดโบราณจ้อยโอ้ยเสียดายครับโอ้ย เอาบุกระ เยี่ยม โอ้ ปลาตะเพียนไส้งามๆเลยครับพี่น้องผม โอ้ไม้นี่มีแต่ไส้ดีๆครับผมสุดยอด โอ้ย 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 เสียงไหลพี่น้องเอ้ยวัดประธานจ้อยโอ้ยกินอย่างแหงหมดจับเลยเมื่อกี้นี่โอ้ยเสียดายครับ โอ้ปลานิลมาอีกแต้มครับพี่น้องโอ้มีแต่ไส้งามๆเลยครับหมายนี้สุดยอดครับปลานิล โอ้ ปั่นคัดไส้เอาเลยครับผมไส้งามๆเลยครับผมสุดยอดหมายนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:30แล้วครับพี่น้อง ผมก็ เก็บเบ็ดเก็บของเก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เมื่อนี้เขาก็ใช้เวลาในการตกกับประมาณสัก2 ชั่วโมงครับอีกประมาณ10 นาทีนะครับเนาะ2 ชั่วโมงหน่อยๆครับผม แต่ปรากฏว่าโอ้ ถือว่าหมานเอาเรื่องเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าปลานิลนี่ก็ได้มาหลายตัวอยู่ครับมีแต่ไส้ดีๆทั้งนั้นเลยครับผม หมายนี่ถือว่าเด็ดครับผมเพราะว่าปลานิลเนี่ยปลาคัดไส้มากครับมีแต่ไส้งามๆเลย สำหรับจุดที่ผมลงมื้อนี้ก็จะอยู่อย่างก็ สถานีส่งเครื่องกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับผมนี่แหละจุดที่ผมลงถ้าไปสิมาครับ หน้าสถานีส่งเครื่อง กระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับผม <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปชมผลงานมื้อนี้กันก่อนครับผมว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหนเดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานของเรามื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง ผลงาน ของห้าของหลวงของเฮามื้อนี้ ก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงหน่อยๆครับผม ก็ถือว่ามาเอาเรื่องครับผมป่านนี้มีแต่ไส้ดีๆหมายนี่เด็ดสุดยอดครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็คงสิขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามาเทศหมายเฉยๆครับผมแต่ปรากฏว่าโอ้มาเอาเรื่องครับผมหมายนี่เด็ดเลยครับพี่น้องเพราะว่าป่านนี้มีแต่ไส้งามๆครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผมก็คงจะขอตัวลาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าส่วนจะเป็นหมายใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปครับผม ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมท่านหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำงานกินในด้วยครับเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ